ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันชี้ชะตานายกองค์การบริหารส่วนตำบล ห้าหมื่นสามพัน แห่งทั่วประเทศครับ ไม่ได้ชี้ชะตาว่าใครมาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ใครจะมาเป็นคนบริหารตำบลเท่านั้นครับ สิ่งที่ชี้ชะตาคือชี้ชะตาว่าการเมืองระดับชาติ การเมืองระดับสส ที่กำลังจะมีการเลือกตั้งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านั้น ใครจะมีโอกาสชนะในสนามนั้นครับ ว่ากันว่ากำลังของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือว่านายกอบตนั้นถือเป็นฐานเสียง ถือเป็นหัวคะแนนคนสำคัญ เป็นคนกุมชะตาฐานเสียงในพื้นที่ครับ เพราะฉะนั้นศึกของนายกอบต ห้าหมื่นสามพัน แห่งนั้นจึงสำคัญครับ เพราะว่าถ้าออกมาในรูปแบบไหน ดีกว่าโพลที่ออกมาอีกหลายสำนักทีเดียวนะครับ โพลอาจจะบอกว่ารัฐบาลได้รับความนิยม หรือฝ่ายค้านได้รับความนิยม แต่โพลก็คือโพลครับ แต่ตัวเลขของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะออกมาจาก ห้าหมื่นสามพัน แห่งนั้น จะพอบอกได้นะครับว่าฐานเสียงของแต่ละพรรคการเมืองนั้นมีมากน้อยแค่ไหนครับ เป็นตัวที่จะบอกว่าการเลือกตั้งเขตที่จะต้องใช้กำลังคน ไปหาเสียง ต้องใช้หัวคะแนนในการไปหาเสียงสำหรับคนที่อยู่ในเขตนั้นสำคัญครับ อบต.สำคัญแน่นอน การเลือกตั้งที่จะต้องใช้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์มาบวกนั้น อบต.ก็สำคัญครับ เพราะฉะนั้นศึกอบต. ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไม่ได้ชี้ชะตาแค่ใครจะบริหารท้องถิ่นครับ แต่ชี้ชะตาว่าทิศทางของการเมืองระดับชาติข้างหน้าจะเป็นอย่างไรครับ ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาหลังการปฏิวัติมาเกือบ แปด ปีนั้น คนที่บริหารองค์การบริหารส่วนตำบลนั้นอยู่ในตำแหน่งมาหลายปีครับ แปด ปีบ้าง เก้า ปี บางคนเกือบ สิบ ปีครับ ฐานเสียงหรือวิธีการหรือว่ากระบวนการในการยึดติดพื้นที่นั้นมีอยู่ครับ งานนี้จึงต้องจับตามองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีล้มแชมป์จะมีล้มช้างกันหรือไม่ และทิศทางของการเมืองระดับชาติจะเป็นอย่างไร ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้เลือกตั้งอบต.เป็นตัวชี้ครับ และนี่คือ Fact News ครับ